นี่มันรถเรือดำน้ำนี่ ห้าร้อยเอกห้าร้อยเอก
ซ้ายเลยซ้ายเลย
ไฮไลท์เขาอยู่ตรงนี้ครับไฮไลท์เขาอยู่เนินนี้
เก็บแต้มอีกแล้วครับ กี่แต้มแล้วครับ ไม่ได้นับ
คลิปนี้จะพาทุกคนอัปเดตเส้นทางขึ้นเขาระเบิดนะครับเป็นทางดินนะครับ นี่ครับ แล้ววันนี้ฝนตกด้วย ผมบอกเลยว่าสนุกวันนี้ นี่ครับเส้นทาง เห็นป้ายตรงนี้ครับให้เราเลี้ยวตรงนี้นะครับเลี้ยวตรงนี้นะครับ เขียนป้ายบอกแล้ว โอ้ เฮ้ย พวกหาย โห ทางดีมีซีเว่นครับฝนตกด้วย สนุกอะงานนี้ ตะลุยเขาระเบิดครับ ห้ามจอดห้ามจอดห้ามจอด ห้าร้อยเอาเรื่องแล้วห้าร้อย ขวาเนี่ย ห้าร้อยเองครับตรุยเขาระเบิด
จอดไม่ได้นะขาไม่ถึง
จอดล้มอย่างเดียวใช่ไหม
ใช่จอดล้มอย่างเดียวต้องเด้งเด้งรอจังหวะตกอย่างเดียว
แว่นผมเป็นฝ้าด้วยผมไม่เห็นทางผมมาเลย
แต่ตอนนี้มันโห
ใส่แว่นข้างในด้วยไงปิดก็ปิดไม่ได้
ขาอย่างปาดซ้ายได้
ไปได้เรื่อยๆ ผมกลัวแต่ช้างแหละ เลย ตะลุยเขาระเบิดทางดิน เป็นทางเส้นเก่านะครับทางนี้โอ้โหหินลอย โอ้โห ไปนิ่งเลยที่เจ็ด สบายครับสบาย โอ้โห ลำบากเลยนะครับ เค แอล เอ็กซ์ ก็ยังลำบากนะครับทางแบบนี้ฝนตกไปใหม่ๆนะครับเพิ่งหยุดไปเมื่อกี้ โอ้โห โอ้ หมวกกันน็อกขึ้นฟ้ามองไม่เห็นทาง เกือบกิ้ง เขาระเบิดเขาบอกว่าทางคอนกรีตขึ้นยากครับเรามาทาง ดินเลย อย่างโลกเลยอ่ะ มีรอยรถมาอยู่นะ แต่ทางมันจะโลกครับเพราะว่ารถยนต์เขาไม่มานะครับ มีแต่มอเตอร์ไซค์นะครับที่วิ่งเส้นนี้ รถยนต์เขาจะขึ้นทางปูน นี่ครับอัปเดตล่าสุดครับ กับเส้นทางขึ้นเขาระเบิดทางดิน ดูตามนี้เลยครับใครจะ คิดจะ ขึ้นลงทางดินนะครับ วันนี้ฝนตกเพิ่งหยุดไปนะครับ ห้าร้อยเอ็กซ์มาได้ครับ ที เจ็ด มาได้ รถใหญ่ๆมาได้รถเล็กๆก็ สบายครับถ้าทางแบบนี้ ผมใส่ชิวมานะครับจะหมอบก็หมอบไม่ได้ เดี๋ยวก้มลงไปชนกับชิวหน้าครับ ครบทุกรสชาติครับ มีป่ามีน้ำ ดูกันไปยาวๆครับ สำหรับเส้นทางไป ขึ้นจุดชมวิวเขาระเบิด ก็มีผ่านแอ่งน้ำไปบ้างนะครับ ผ่านแอ่งน้ำผ่านคลองน้ำ มีหมดครับวิ่งในป่า สองข้างทางเป็นป่านะครับ ไม่มีรถยนต์วิ่งนะครับทางมันก็จะรกหน่อย แต่มอเตอร์ไซค์วิ่งมาได้ครับโอ้โหมีแต่น้ำ ตรงนี้เป็นจุดไฮไลท์อีกจุดหนึ่งนะครับ เป็นทางลงเนินนะครับ โอ้โห โอ้ กว่าจะเปิดชิวได้ มองไม่เห็นทางเลย ทางดีขี่สนุกครับ อีกนิดเดียวครับใกล้จะถึงบ่อโคลนแล้วนะครับ บ่อโคลนใหญ่โอ้โหมีขี้ด้วย โอ้ แต่ โอ้โห ขี่ช้าง แต่บ่อโคลนตอนนี้ เหมือนจะแห้งนะครับแห้งแล้วครับบ่อโคลนแห้งแล้ว ตอนนี้ไม่มีแล้ว บ่อแห้งครับบ่อแห้ง ไม่มีแล้วบ่อโคลนแห้งแล้ว บ่อแห้งแล้ว เนี่ยเมื่อกี้บ่อโคลนอยู่ตรงเนี้ย
โอ้โหมองไม่เห็นเลย
บ่อแห้งแล้ว
ต้องบังตูดแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
บ่อโคลนเขาระเบิดครับทีนี้เป็นไฮไลท์ของเขาเลย ไฮไลท์ของเขาอยู่ตรงนี้เลยบ่อโคลนเขาระเบิด สบายห้าร้อยเอกชิวๆ ลายขวาเลย บ่อโคลนเขาระเบิด ที่เจ็ดครับที่เจ็ด ผมบอกให้พี่เขาลงบ่อใหญ่ไปเลย ตัวแรง สบาย นี่เลย บ่อโคลนเขาระเบิด โอ้ เอาอีกแล้วครับ โอ้เรื่องอะไรผิดชีวิตเปลี่ยนเลยเนี่ย ไม่รู้ว่าผมขึ้นผมเข้าป่า เข้าป่าได้ไหม มาเลย ไม่งั้นก็ต้องมาตามร่องอ่ะ ร่องรถยนต์อ่ะ มาเลย โอ้โห นี่มันรถเรือดำน้ำนี่ ห้าร้อยเอกห้าร้อยเอก โอ้ย ทางไง เดินทางกันต่อครับโอ้โห นี่แหละครับเส้นทางเขาระเบิด ทางดินเป็นทางเส้นเก่านะครับทางเส้นนี้ ส่วนมากเขาก็จะไปขึ้นกันทาง คอนกรีตกันหมดแล้วทางเก่าเขาก็มีขี่กัน โอ้โห ห้าร้อยเอ็กซ์สายลุย สายลุยไม่คุยให้เสียเวลา มัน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  ฮะ ทำไม
ได้หนึ่งแต้ม
อะไร
โน่นข้างหน้าโน่น
เอ้า
ถอยก่อนถอยก่อนเดี๋ยวยกช่วย ปวดหลัง
โอ้ จะเอารูปก็ไม่บอก เอาอีกแล้วครับบ่อโคลนอีกแล้ว โอ้โห ลงลงลงลุยลุย เนี่ยเวลาเบรกแบบเนี้ย ของรถเราล้อไม่ล็อกแต่ของเขามันล็อกเลยยางไม่มีดอกแล้วนะ ดอกหายนะครับ ห้าร้อยเอ็กซ์ <laughs> สนุกครับสนุก ทางไม่ได้โหดมากครับกำลังดี กำลังดีพอได้ลุ้น สนุกสนุก เหมือนมีรอยล้อรถยนต์มาเนี่ย นี่ต้องไปตามร่องครับ ถ้าวิ่งตามสันไม่ได้นะครับต้องเป็นยางวิบากนะครับถึงจะวิ่งได้ นี่ยางเดิมๆต้องไปไหลไปในร่อง บ่อน้ำอีกแล้วอ่ะ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ โอ้โห ห้าร้อยเขาเลือกลาย ลายขวาครับ บ่อลึก แต่ไปได้นะครับไปได้นะครับฝีมือดีครับ อันนี้จะเป็นเนินสุดท้ายแล้วนะครับผมคิดว่าน่าจะเป็นเนินสุดท้ายก่อนจะ ตัดเข้าไปยังทาง คอนกรีตนะครับหรือว่าถนนคอนกรีต รถใหญ่ๆครับมันมันทางแบบนี้ รถเล็กๆผมก็จะ ไต่ไปได้เรื่อยๆนะ โอ้ เถาวัลย์ดึงแฮนด์โอ้ เนินสุดท้ายครับไฮไลท์เขาอยู่ตรงนี้แหละ ไฮไลท์ครับ ไฮไลท์เขาอยู่เนินนี้ครับไฮไลท์เขาอยู่เนินนี้
เก็บแต้มอีกแล้วครับ กี่แต้มแล้วครับ ไม่ได้นับ
มีที่จับไหมนะ
หนึ่งสอง
หายใจไหมไหม
ตายอยู่
น้องโซ่ พิงรถไว้ก่อนพี่ เดี๋ยวผมจะพาขึ้นมาทางดินนี่แหละ แต่ตอนลงผมจะพา ลงทางคอนกรีตนะครับ เพราะว่าไม่ลงทางนี้แล้ว เหนื่อยครับ ลงทางคอนกรีตดีกว่า ฝีมือดีครับฝีมือดี เลี้ยงรอบได้ เรื่อยๆเขาก็ไปได้เรื่อยๆ โอ้
เป็นยังได้
สุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้ว สุดท้ายแล้วขึ้นทางคอนกรีตแล้ว
ไปนะผมนำให้
ขึ้นทางคอนกรีตแล้วเลี้ยวขวา
ขึ้นเจอคอนกรีตแล้วเลี้ยวขวา
ใช่ ก็ตัดออกมาสู่ ทาง คอนกรีตฟอร์ซ่าพี่เขาขึ้นมาแต่ตอนลงพี่เขาบอกว่าเขา กลัวนะครับไม่กล้าขับลงแล้วมันฝนตกด้วย เดี๋ยวจะดูครับว่าพี่ๆใครจะจะเอาลงให้พี่เขานะครับ ขี่ขึ้นมาได้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วครับ ตอนลงผมว่าไม่ไม่มีอะไรแล้วน่ากลัวแล้ว ผมมาสองรอบก็เจอฝนสองรอบนะครับตอนลง